ผมหนึ่งสองสาม
ครับผมมัจจุราชประวงสว่างครับ
วันนี้รถมาจากไหนเนี่ย
ยกปอนจุดหกครับ
พอจุหกผ่านฉลุยนะเราซ้อมอยู่ที่ไหน
ครับผม อยู่เพชรนาคาครับ
อุตรดิตถ์เหรอที่ไหน
อุตรดิตถ์ครับ
กี่วันอะ
ก็นานอยู่ครับต้องรอไฟก่อน
วันนี้เราไม่ชกกี่เดือนแล้ว
ไม่ได้ชกสองเดือนครับถอนครับรอบก่อนก็ถอนครับไม่สบายครับ
สองเดือนนะ เราก็ เปลี่ยนแต่ว่าร่างกายไม่มีปัญหาปกติเราชอบร้อยร้อยเท่าไหร่น้ำหนัก
ครับผม เรายี่สองยี่สามต่อยครับแต่อันนี้ปล่อยต่อย
ปล่อยปล่อยชกแล้วคู่ต่อสู้นี่ไม่เคยชกกันนะเขามีอะไรบ้างเขาของเราในประเภทเปิดเกม
ครับผม ไม่เคยครับ เขาเขาสูงกว่าเราอยู่ครับ
ร่างกายเราคิดว่าเราเรานี่สู้กับเด็กได้ไหม
ดีกว่าไฟก่อนครับซ้อมซ้อมมานานครับสองเดือน
ดีกว่าไฟก่อนอีก โอ้สมานานคือร่างกายตอนนี้เริ่มเข้าที่หมดเข้าทางหมดแล้วนะเอารูสูงเท่าไหร่
ครับผม ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุ
หกสิบหกสิบเอ็ดครับ ยี่สิบห้ายี่สิบหกครับ
ผลงานสามไฟต์ของเราเป็นไงบ้างเอ้ยเรากลับมากี่ไฟต์แล้ว
ไฟเดียวครับ
ไฟต์เดียวก็ที่ราชดำเนินใช่ไหมวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ครับผม ร้อยยี่สิบสองเอ้ยร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบสองครับ
เอาวันนั้นลดเยอะนะแต่วันนี้ก็ลดไปเท่าไหร่
ปอนจุดหกครับ
สบายสบายอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ครับ หนองบัวลำพูครับ
วันนี้เต็มที่สอบฟัดครบเครื่องจ่าตู้นี่ยืนคุมหน้าเสือวันนี้นะเอาฝากให้ขับเชียร์หน่อย
นี่เต็มที่ครับ ครับผม ครับผมมาฝากพี่น้องชาวหนองบัวลำพูช่วยเป็นกำลังใจผมนะครับวันนี้เต็มที่ครับ
คิดว่าได้อาชีพไหมวันนี้
น่าจะมี
น่าจะมีนะถ้ามีนี่มันทำให้ค่ายคึกคักขึ้นนะต้มกงต้มไก่ได้กินนะโอเคขอบคุณน้องใจ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับเอาละไปหน้ากระดาษกันมองกล้องถือไว้ถือไว้ ครับ
สวัสดีครับผมเพชรบุญอุ้มศิษย์จ่าอุ้มครับ
วันนี้เจอใครครับ
เจอมัจจุราชบอพงสว่างครับ
เคยชกไหม
ไม่ครับ
โอ้เจอพี่เขาเลยนะ
ครับ
เขาประเภท
เดินบู๊ครับ
ของเรานี่ก็น่าจะคล้ายๆกันนะ
คล้ายๆกันครับ
ได้สูงกว่ามั้ย
สูงกว่าครับ
เราสูงกว่าเขานะเรา
ก็
เราซ้อมอยู่ที่
อยู่ที่เพชรเจริญวิทย์ครับ
กี่ออครูป้าเพียบเลยกี่วันรอบนี้
ครับ
กี่วันได้
อะไรครับ เอ่อตั้งแต่วันที่ห้าตั้งตั้งแต่ปีใหม่เลยครับ
อ๋อไปใหม่เลยอ้าวผลงานหลังๆเป็นไงบ้างดีไหม
ก็ ชนะยอดธนพัฒน์ชนะวิชาญน้อยครับ
กี่ไฟต์แล้วชนะมา
ก็สามไฟติดครับ
สามไฟต์ติดร้อยเท่าไหร่สามไฟต์ติดเนี่ย ร้อย
มีร้อยยี่สิบเอ็ดกับร้อยยี่สิบสองแล้วก็
วันนี้ปล่อยวันนี้ปล่อยปล่อยมาชกกันนะ เวทของเราที่ดีสุดเท่าไหร่ร้อยยี่สิบเท่าไหร่ร้อยยี่สิบเอ็ดหรือว่าร้อยยี่สิบสอง
ก็ ร้อยวันร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบสามครับ
ประมาณนั้นนะวันนี้ปล่อยปล่อยมาชกกันนะ
ครับ
ไม่มีปัญหา
ครับผม
มีเขาเขามีอะไรที่กังวลเวลาเราชกไปแล้วอะไรมัจจุราชเนี่ย
ไม่
เดินเขาเดินขู่เราแน่
ไม่ผมก็เดินขู่นะ
ไม่กลัวนะ
ไม่
อ้าวคนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
วันนี้เอาไปเช้ามาเหยียบตาชั่งเป็นไงบ้าง
ก็ขาดขาดนิดหน่อยครับครับ
ขัดนิดหน่อยนะว่าปล่อยมาชกกันนะฝากแฟนคลับเชียร์เลย
ครับผม ฝากแฟนคลับชาวบุรีรัมย์ ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้เพชรบุญอุ้มศิษย์จ่าอุ้มด้วยครับ
เต็มที่โอเคขอบคุณน้องชายครับโอปา
เต็มที่ครับ